โอเคครับผมอยู่กับช่อง Alpha F Style ครับ วันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะผม ก็มีในส่วนของแพ็คใหม่เข้ามานะ ในส่วนของ Master Duel นะผม ก็เป็น Selection Pack นะผม ช่วงนี้ก็กำลังมาเลยนะสำหรับเกม Yugi นะผมไม่ว่าจะ Duel Link Master Duel ครับ อัปเกรด อัปเดตของเสริมมันยับยับเนาะก็มีใบใช้ใบเก่งหลายใบเลยครับผมอ่าและใบที่ผมตกใจที่สุดเลยครับผมในส่วนของ Mulcharmy Fuwalos นะผมอ่าเป็น handtrap สามัญเลยนะครับใน โอ ซี จี นะครับผมที่ให้อารมณ์แบบเมื่อฝั่งตรงข้าม special มอนจาก deck extra deck มาก็จะจั่วนะครับให้อารมณ์คล้ายแม็กซีเนาะก็ใน โอ ซี จี เนี่ยโอ้โหเป็นใบที่เป็นแค่หัว rare ครับผมแต่ว่าราคาค่อนข้างแรงเลยนะใบหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเลยตอนผมเล่นเนี่ยหามาเนี่ยเป็นใบที่เก่งเลยนะเพราะมันช่วยเพิ่มบทบาทสำหรับแม็กซีนะเพราะว่าใน โอ ซี จี แม็กซีมันโดนแบนเหลือสองนะไอใบนี้ก็จะช่วยมานะครับผมอ่ามาดูดีกว่าว่าแพ็คนี้มีอะไรกันบ้างนะผมอ่ะใบแรกเลยครับผม Exceed Rank สิบ สามัญนะผมในส่วนของ Warudas นะครับผมอ่าใครที่เล่น ยูเบลนะไว้ตั้งใน Gate Activation อะไรก็ได้นะมา save อ่าต้องใส่นะใครที่เล่น ยูเบลใบนี้อ่าแล้วก็มีในส่วนของพวกมังกรฟิวชั่นนะธีมแอชเชนนะผมอ่านี่ก็เป็นตัวตัวใหญ่ของธีมมันนะแล้วก็จะมีเป็นพวกธีมตัวเล็กๆของมันนะผมเป็นอีกใบที่ผมชอบ art style นะเกี่ยวกับมังกรไฟสีเนี่ยสวยน่าเล่นเหมือนกันแล้วก็มีในส่วนของ Light and Darkness Dragon Lord นะครับผมก็เป็นมังกรมืดแสงเนาะอันนี้น่าจะเป็นของร่างของมันโจเมะใช่ไหมมันโจเมะใช้เออเพราะว่ามันโจเมะในมังงะเล่นมังกรมืดแสงอ่ะอย่างใบนี้เลยอ่าใครที่ชอบธีมอ่าของมันโจเมะเนาะแล้วมีในส่วนของของเสริมไดตอนด้วยอ่าใครที่มีธีมมันยังเก็บไว้นะก็มาเอามาเสริมเล่นกันได้แต่ผมไม่มีเลยไดตอนนี้ไม่ได้เก็บเลยนะครับผมแล้วก็มีอย่าง Super Fusion Bonfire นะผมโอของ search ของชัยนะอ่าแล้วไปนี่เลยครับผม Fuwalos กับนี่ครับพูลูเลียนะผมโอ้โห handtrap จั่วโคตรเก่งนะครับยิ่งมันค่อนข้างเก่งมากนะในเกม best best of one เนี่ยทำให้ผู้ผู้เล่นหลังเนี่ยมีแม็กซี่สามมี Fuwalos อีกสามเนี่ยทำให้แบบอุ่นใจมากขึ้นอย่างน้อยเรามีโอกาสแบบได้ปาได้ปาขัดขู่ฝั่งตรงข้ามไม่ให้ลำอะไรเงี้ยอ่ามาดูที่ความสามารถมันก่อนนะอ่ะทำไมมันเก่งนะก็ skill มันเนี่ยถ้าเราไม่ได้ควบคุมการ์ดเป็น Quick Effect นะสามารถปาไปนะแล้วก็สามารถกดเอฟเฟกได้ตั้งต่อไปนี้นะจนจนกระทั่ง turn เนี้ยก็ skill แรกนะ each time แต่ละครั้งที่ monster ฝั่งตรงข้ามมันเชิญแบบพิเศษจาก deck กับ extra deck นะอ่ะจาก deck กับ extra deck จั่วหนึ่งนะผมอ่ามันจะต่างกับแม็กซี่ตรงที่แม็กซี่เนี่ยมันจะ special อะไรก็ได้มันจั่วเลยนะแต่ Fuwalos อ่ะมันจั่วได้เฉพาะกับ deck กับ extra deck นะอ่าก็คือถ้าเรามีแม็กซี่กับ Fuwalos เนี่ยก็ปาไปก็จั่วกันยับยับเลยนะครับฝั่งตรงข้ามก็ต้องเลือกว่ามึงจะฝ่าลำฝ่าหรือว่าจะหยุดนะแต่ส่วนมากถ้าโดนเขาก็จะหยุดกันนะ save save ดีกว่าลำฝ่าไปก็ไม่คุ้มนะแล้วก็อีก skill นะครับผมก็ในช่วง end phase เนี่ยถ้าการ์ดที่เราบนมือเราที่บนมือเราเนี่ยมากกว่าการ์ดฝั่งตรงข้าม ที่ควบคุมอยู่บวกหกนะ จะสุ่มการ์ดเก็บการ์ดจากบนมือเราเท่ากับการ์ดฝั่งตรงข้ามที่ควบคุมอยู่บวกหกสมมุติเรามีการ์ดบนมือสิบห้าใบนะครับผม แล้วการ์ดฝั่งตรงข้ามมีห้าใบ แล้วบวกหกเข้าไปนะ ก็จะเป็นสิบเอ็ดนะ ก็มือเรามีสิบห้าใบ ฝั่งตรงข้ามบวกกันแล้วเป็นสิบเอ็ดนะทำให้เราต้องเก็บ เก็บการ์ดตามจำนวนการ์ดฝั่งตรงข้ามนะสิบเอ็ดใบ มือจากเราสิบห้าเก็บไปสิบเอ็ดนะผมก็จะเหลือ เหลือเท่าไหร่วะ สิบห้าสิบเอ็ดสี่นะผม เออ มือเราก็จะเหลือสี่ใบนะอ่าแต่ส่วนมาก ถ้าโดนปาไปแล้วจั่ว โอกาสที่จะจั่วเกินขนาดนั้นก็ไม่น่ามีแล้ว ถ้าส่วนใหญ่เขาโดน Fuwalos ไปเขาก็จะหยุดและไม่เลือกที่จะลำฝ่า เออ ยกเว้นจะแบบมีบางกรณีจริงๆที่แบบอยากลำฝ่าอะไรเงี้ย อ่า แต่ว่ามันเป็นใบที่ค่อนข้างกดดันที่ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าหลายๆ deck มันก็ต้อง special deck extra deck อยู่แล้วเนาะ แล้วเป็นเกม Best of One เนี่ยใบนี้ค่อนข้างมีผลเลยเก่งนะ มาดูที่พูลูเรียบ้างดีกว่านะผม skill เหมือน Fuwalos เลยนะ ไอแบบต้องเก็บการ์ดแต่จะแตกต่างกันคือแตกต่างตรงที่ เมื่อฝั่งตรงข้าม normal summon หรืออัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือเท่านั้นนะอ่ะอันนี้แบบเป็นการ normal summon ก็จะนับแล้วนะ ก็ได้จั่วแล้วกับ special summon จากบนมือก็ได้จั่วนะอ่าก็ใบนี้มันจะแก้ในส่วนของพวก deck ที่แบบไม่เน้นอัญเชิญแบบพิเศษ เยอะๆอ่ะแบบเน้นแบบ เน้นแบบอัน normal summon อะไรเงี้ย ก็ไอใบที่มันเน้น normal summon เลยก็อย่างพวก โฟร์ วัน ดี อ่ะที่เก่งๆ หรือ deck ที่มัน special จากมืออะไรเงี้ยอ่าถือว่าค่อนข้างดีนะผม ถือว่าเป็น selection pack ที่ว่าผมว่าคุ้มมากเลยนะ คุ้มจริงๆอ่ะ ยู อาร์ แต่ละใบมันแบบไป craft ไป craft มันก็นี่นะ เออ เปิดเพจฟาร์มเพจเปิดถลุงเปิดยังไงก็คุ้มอ่ะบล็อกเนี้ยเออ ซึ่งผมก็มี สี่พัน แล้วนะผมก็มาจัดกันว่าจะได้ไหมนะอ่าไปพันเพชรแรกนะผม ลุงสองว่าลุงสองมาแหม่จะได้แบบเคลือบแปลว่า prismatic อะไรเงี้ยเอ้ยแต่เกมนี้มันไม่ได้ใช้คำว่า prismatic นะ มันแบบเป็นฟอยล์ลุงๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าไอ้ Master Duel มันเรียกว่าอะไร ผมเคยเปิดได้เฟวิงแมนเฟมชูดได้แบบเคลือบอ่ะเออโคตรดีใจอะตอนนั้น มา มาลุงครับ ยู อาร์ แน่นอนใช่ไหมฟัวลอสเด้ฟัวลอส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 เอ้ยแอดเชนไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ทีมนี้ก็น่าเล่นนะ แต่ใน meta โอ ซี จี นี่ค่อนข้างแบบคนเล่นน้อยค่อนข้างน้อยเลย ส่วนมากช่วงนี้เขาไปเล่นมาลิสอะไรกันแล้วนะผมอ่าปึ้ง Super Fusion นะผมมีอยู่แล้วอะดิมาขอ Fuwalos พูลูเลีย แล้วก็ไอตัววูลูดัสอะไอตัวเอ็กซีแรงทิปอะแค่นั้นเลย เอ้ย ไดตอนไดตอนก็มังกรน่าเล่น มังกรเท่นะโหมีแต่การ์ดน่าเล่นนะผมแต่ว่า ยู อาร์ ยู อาร์ ผมไม่ไม่ค่อยจะเหลืออะไรดิ อืม มามามา หัวร้อนในเดหัวร้อนในเด มีอาร์มนากอนวะ ช่วงนี้เออเหมือนเท่าที่สังเกตเนี่ย Duel Link กับ Master Duel มันเหมือนจะแบบเวลาออกของเสริมมันแบบมันจะลิงก์กันหน่อยนะเพราะว่า ในส่วนของ Master Duel มันก็มีในส่วนของอาร์มพวกธีมของมันโจเมะใน Duel Link มันก็อัปเดต skill มาเกี่ยวกับอาร์มดากอนเหมือนกันเออไม่รู้ว่าเขาแบบจงใจอะไรแบบ หรือเปล่านะ เพราะตอนช่วงที่ยูเบลมันกำลังมา Master Duel อ่ะ มันก็ยูเบลมันก็มาใน Duel Link เหมือนกันก็คือเป็น skill สามอสูรมายาเนาะ เหมือนเขาแบบจะอัปเดตให้ธีมอนิเมะมันออกคู่กันนะอันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะ เอ้ย Super Fusion ไอ้เหี้ยกูมีกี่ใบแล้วเนี่ย ขอ Fuwalos ดิ แหม่เอ้ยแต่ ยู อาร์ สาม ยู อาร์ สาม โอเค ไปเด้ ลุงมาหน่อยลุงสองโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสงวะครับ ปอบปอบปอบ มา ก็ช่วงนี้ผมก็พยเล่นทั้งสองเกมเนาะแต่อาจจะช่วงนี้ไปอาจจะไปติด Duel Link หน่อยเพราะว่า ของเสริมฮีโร่ไงแฟนผมแฟนฮีโร่ไงเดี๋ยว ต้องรอ structure ฮีโร่มาอีกเนาะแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดู ในส่วนของไอ้ Rainbow กับอาร์เนออสอ่ะเออแต่ใครที่เล่น Master Duel Rainbow อาร์เนออสก็คงจะได้เคยเล่นกันอยู่แล้วนะ เออผมก็เล่นมันบ่อยอยู่นะแต่ก่อนไอ้ Rainbow เนออส เรียกจากเนออสฟิวชั่นนะ แต่ว่าข้อเสียถ้าเรียกจากเนออสฟิวชั่นเนี่ยมันจะล็อกสเปง ก็วันที่สิบสองนะ Duel Link ของเสริมฮีโร่ ก็เล่นแม่งสองเกมแล้วตอนนี้ อ่า ยู อาร์ ดิ ยู อาร์ โอ้โห Super Fusion อีกแล้ว What the fuck มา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  ขอบฟูร้อนหน่อยดิ ฟูร้อนหน่อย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  โอ้โหเงียบ เงียบไดตอนนี่เฮียมาไหมวะ ไดตอนน่ะมันต้องไปหาของเก่าอะดิผมไม่มีเลยอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แสง ปุ๊บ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  เอ้ย หมด ยู อาร์ สองไม่แย่เอ้ยมี Evil Hero ด้วยวะ แหม มาเหลืออีก สองพัน นะผมไป ถ้าไม่มีลุงผมกดเลยเอ้ยมีลุงว่ะ เมื่อกี้ถ้าไม่มีลุงผมจะข้ามเลยนะแต่ลุงสองเมื่อกี้ลุงสอง ช่วงนี้กำลังมันนะของเสิร์ฟมากันยับ เอ้ยมาได้ใช้แล้วนะผมตัวลูดัสนะผมเล่นยูเบลเลยนะเดี๋ยวไปใส่ให้เด็กยูเบล เปิบเปิบเปิบ ฟูร้อนมาเดโอ้โหไม่ใช่ อุ้ยเคลือบนึกว่าจะเคลือบแบบ มาติกอะไรอย่างงี้ มาเดมาเด ป้างอุ้ยดักเอ็นแอคเชนอีกแล้วอ่ะ ตีมนี้ดูทรง ถ้าโอ้โหน่าจะได้จัดแล้วมั้งออกบ่อยจัด อันนี้เวทของตีมแอคเชนเนาะ ไปกันต่อ มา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  เปิบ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  ไม่มีอะไร เปิบเปิบเปิบ ลงลงมา เปิบเปิบ เปิบโอ้โห Fuwalos ไม่มาเลยครับ เงียบเลยอ่ะ แม่งมีแต่ไดตอนไดตรงไดตอนอะไรเงี้ย โอ้เงียบจัด แสงลุงมา Fuwalos สักไปเหอะ Fuwalos พูลเลียก็ได้อะ มาเด้ โอ้ลูดาไอ้เหี้ยมันใช้ใบเดียวน้องมีออกสองอ่ะ ช่วงเราใช้ใบเดียวมาพันเพชรสุดท้ายครับผม Let's go เฮ้ยโอ้โหแม่งลุงไม่มาเลยว่ะ สงสัยมันไม่ออกให้เราแล้วแม่งออกซองไปละ มาเดมาเด เงียบจัดเฮ้ย เย็ดเข้เคลือบว่ะ เคลือบโอ้โหต้องเล่นแล้วมั้งทีมนี้ Light and Darkness เวทเคลือบมาติก มันไม่ได้ใช้คำว่าพิมันติกมันใช้คำว่าอะไรไม่รู้ ไอ้พวกมังกรนะน่าจะไปไปผสมกับพวกดากอนลิงได้ เด็กไข่มังกรอะไรเงี้ยเฮ้ย ยู อาร์ มาวะ ยู อาร์ มาวะ หัวล้อเด โอ้ ไอ้เหี้ยโคนามิงปรับเลทออกยากพวกเนี่ย มาเดมาเด ไม่มาเงียบเลยครับ เงียบเลย เงียบเลย โอ้โห โอ้เงียบจัด โอ้เงียบแล้วอะ skip เลยดีกว่า โอ้ ยู อาร์ ใบเดียวบล็อกนี้ค่อนข้างค่อนข้าง นี่นิดนึง เอส อาร์ ส่วนใหญ่ เอส อาร์ แต่ได้ในส่วนของแบบ ระดับ ระดับฟอยล์สวยหรูเออ โอ้ไม่ออกครับเพชรหมดแล้วครับผมโอ้โห มี เดี๋ยวค่อยไปเติมค่อยไปฟาร์มเพชรนะผมหรือใครจะใจดีครับผมก็ ส่ง ไม่ใจดีขอแค่กดไลค์ดูคลิปนี้ก็เป็นถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมละเออ ยังส่งเงินอะไรยังไม่ต้องหรอกเออขอ ขอให้อนาคตผมว่างแล้วกลับมาช่องเต็มทำช่องเต็มที่กว่านี้นะอาจจะมีเปิดระบบสมัครสมาชิกอะไรแบบ Super Thanks เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปผมค่อยไปเปิดหาหาแยกแหละอันนี้วอลเปเปอร์ ในส่วนของ Fuwalos นะต้องมีนะครับผมใบเก่งเลยใบเก่งเลยอันนี้ ใบใบการ์ดจริงใบละสองร้อยนะครับผมก็แพงอยู่นะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะผมสำหรับ Duel Links ก็รอได้เลยนะเดี๋ยวรอในส่วนของ Structure Hero ก่อน โอเคคลิปนี้มาแค่นี้ผมเปิดการ์ดเล่นกันนะผมแค่นี้แหละโอเคครับเจอกันคลิปหน้า